ถึกอยู่บ่ นะเห็นแล้วแด่เอ้ย นะ อู้ ปีนั้นคือมีแต่ปลาตองเนาะไอ้แค่ขึ้นมาเห็น นี่ โดนแล้วเฮ้ย ตองเอ้ย สุดยอด นี่ โดนแล้วหนึ่งตัวแด่เอ้ย ปลาตองปลาตอง โอ้หลังนี่ขาด หลังนี่ขาดพี่น้อง นี่เอ็นขาดหลังนี่ เอา มาลุ้นอีก มีดูไหม โอ้ดึกดึกอีกแล้วแล่เอ้ย ดึกดึกอีกแล้ว โอ้ต้น ต้นมันใหญ่นึงพี่น้องนี่ ใส่ต้นอันนี้เขาว่าเพียกเนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่ อ่ะ มาถือนี่ เอ๊ะหน่อย อ่ะ แล่เอ้ยเอาอีกแล้วแหละ อุ้ยดู ตัวที่สอง สุดยอด พลังทางถึง นี่ น่ะ เอาแล้ว ตัวที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย เจ็บมันนี่เขาเป้าอยู่ เอา ไป เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่ บ่มีเลยเบาบิงบิงเลย เบาบิงบิงเลย เอา โชคดีโชคดีสองตัวพี่น้อง เอาแล้วครับ
เออน้ำเปียกเลยนะ
นี่นี่ สองตัวเว้ยปลาตองปลาตอง สุดยอดปลาตองเด่น ปลาตองกายเด่น เอาสุด เอาเลยให้สองตัวแล้ว
ก็เทเวสเลย
ฮะ น่ะมันวกไว้ดิว่าจะใส่เยอะลอยอยู่ สุดยอดสุดยอด สองตัว ตาวันซ่อนด้วย อ่ะ นี่ เบิ้งดิฮะนี่ เอ๊ะ เบิ้งฮะ เบิ้งดิพี่น้องนี่ สุดยอด ปลาตองทั้งนั้นเลย เอาแม่เจ้า ไปใช้เลยฮะ ยามันหมานพอแบบนี้เลยเยี่ยมพี่น้อง สุดยอดเลย ไปใช้ เออ แบบนี้ก็ค่ายด้วย มีแต่ปลาตองตัวใหญ่ๆ อืม อ่ะ ออก ใช่